ก็มาตรงนี้ได้สวยครับ มีที่นั่ง เหมือนได้ชมวิวนะครับ ตอนนี้เห็นไหมที่ชมวิว นั่งเอาอะไรมาย่างกิน เอาเตา เอาอะไรก็ได้นะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถมานั่งเล่นได้นะครับ มีกระท่อมนอนเล่น มีน้ำนะครับ ก็ตอนนี้มากับครูต้อมนะครับ ครูต้อมแกพามานะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีครับ เป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดอุบลนะครับ อุบลราชธานีนะครับ สวยครับ ธรรมชาติสวยนะครับ ผมตอนนี้ แล้วก็ ชอบบรรยากาศดูครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ เงียบสงบมากเลยครับ โขดหินใหญ่มาก เป็นที่สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปชมวิวได้นะครับ ทะเลกว้างครับ เล่นน้ำก็ได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ ผมก็เป็นที่เที่ยวอีกที่ที่หนึ่งนะครับ สวยนะครับ ก็พาคุณต้อมมานอนดูนะครับ แกพามานะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ที่ภูกระแตนะครับ ภูกระแตครับ เอาอะไรมาปิ้งย่างได้นะครับ ผมก็เป็นวันพักผ่อน ตัวนี้นะครับ ผมครับ ก็ผมก็ขอแค่นี้นะครับ ผมครับ ครับ สวัสดีครับ